สวัสดีค่ะ วิดีโอที่ 2 ของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องต่อจากกริยา 3 ช่อง ตอนนี้เราจะมาพูดถึงช่องที่เป็นช่องที่ 3 นะคะ หลายคนงงมากๆกับช่องที่ 3 นี้ ให้จำแบบนี้ค่ะ ช่องที่ 3 ส่วนที่เราท่องจำนั้นน่ะเขาเรียกว่า voltooid deelwoord นะคะ คนที่เรียนภาษาฝรั่งเศสหรือภาษาอังกฤษอาจจะรู้จักว่ามันคือส่วนที่เขาเรียกว่า perfectum ทีนี้เนี่ยส่วนนี้เราท่องครั้งเดียวและใช้กับประธานทุกประธานเลย ไม่ว่าจะเป็น ik jij นะคะ หรือว่าจะเป็น jullie หรือ wij ก็ตามใช้แบบเดียวกันหมด เราไปเปลี่ยนตรงไหนคะ เราไปเปลี่ยนตรงส่วนที่เป็น hebben หรือว่า werkwoord zijn ตัวนั้นนะคะ ทีนี้เราจะเลือกยังไงอะนี่แหละคือปัญหาของหลาย ๆ คนคือบอกว่าพี่แล้วหนูจะรู้ยังไงอะว่าเมื่อไหร่หนูจะใช้อดีตช่องที่ 2 หรือว่าจะเปลี่ยนมาใช้ช่องที่ 3 นะคะ มันมีเทคนิคอยู่แบบนี้ค่ะ ไม่ต้องจำเป็นว่าเราจะต้องไปดูคำบ่งบอกถูกไหมเหมือนอย่างน้องพลอยถามว่าพี่มันเหมือนภาษาอังกฤษไหมนะคะ ถ้าเราเห็นคำว่า since นะคะ ภาษาอังกฤษ since จะเป็นรูปที่เป็นแบบว่า present perfect ภาษาดัชไม่เป็นแบบนั้น บางครั้งไม่ได้มีคำบ่งบอกอะไรเลย แต่เรารู้เพราะอะไร มันต่างกันแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นช่องที่ 2 นะคะ ช่องที่ 2 จะบอกสิ่งที่เป็นเรื่องราวในประวัติศาสตร์ เอาง่าย ๆเลย เพราะว่าเราจะเจอมันเวลาเราอ่านข่าวทุกครั้ง หรือว่าเจอในเรื่องที่เป็นเรื่องในประวัติศาสตร์ ถ้าเราอ่านแบบประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยาอะไรแบบนี้ต้องใช้ช่องที่ 2 หมดเลย หรือเราเล่าให้ญาติของแฟนฟังว่าตอนอยู่เมืองไทย ทันทีที่เราคิดถึงคำว่าตอนอยู่เมืองไทย เราต้องใช้ช่องที่ 2 เลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นอดีตที่แน่นอนแล้วก็เกิดในช่วงเวลาที่เป็นอดีตนั้นๆ แต่ทีเนี้ยแล้วช่อง 3อะพี่แล้วตกลงใช้เมื่อไหร่ ใช้เมื่อเราบ่งบอกประสบการณ์ค่ะคำว่าเคยหรือไม่เคย ทันทีที่เรานึกถึงคำนี้ปั๊บเรามาใช้ช่องที่ 3 นะคะจำเลยคำว่าเคย ooit หรือไม่เคย nooit นะคะ ถ้าเราจะใช้การบ่งบอกประสบการณ์ของชีวิตแบบนี้เราใช้ช่องที่ 3 แบบที่เป็นรูป present present คืออะไรใช้ hebben ik heb แล้วก็บวกด้วย voltooid deelwoord ทันทีนะคะ ทีนี้เนี่ยพอเรารู้แบบนี้อันนี้คือแบบที่ 1 ก็คือการบ่งบอก experience เนี่ยเคยหรือไม่เคยใช้แบบที่เป็นช่อง 3 นี้ แล้วอะไรอีก สิ่งที่เพิ่งเกิดแบบสดๆร้อนๆนะคะ เวลาเราบอกว่าเรากินข้าวมาเพิ่งกินมากินมาแล้วนะคะ เราใช้แบบนี้เราจะไม่ใช้คำว่า ik at นะคะ น้อยมากถามจริงมีใครเคยได้ยินคนบอก ik at ไหม เราจะบอก ik heb gegeten ค่ะ เพราะว่าเรากินแล้ว เราอาจจะไม่ได้เพิ่งกินตอนนี้เพิ่งวางช้อน เราอาจจะกินเมื่อเช้า แต่ว่ายังเป็นเวลาอันใกล้ที่สำเร็จไปแล้วในเวลาที่พูดนี้ เทียบกับเวลาที่พูด เพราะฉะนั้นอะไรที่เพิ่งทำเสร็จ อะไรที่ทำเสร็จแล้ว จะใช้ รูปที่เป็นช่อง 3 นั่นเอง ทีนี้พอพี่บอกว่ามี present perfect แน่นอนมันก็ต้องมี past perfect อันนี้เป็นสิ่งที่ครูดัชหลายคนนะคะที่ตั้งตนเป็นครูสอนก็ยังงงเอง สอนเองงงเอง เรามาดูกันก่อนนะคะ เพราะความที่มันเป็น voltooid deelwoord แสดงว่ามันเป็นแค่ deel ของ woord นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างรูปที่เป็น voltooid voltooid มี 2 แบบ ที่เราใช้หลักๆนะคะ เอา voltooid ในส่วนที่เป็น present กับ past ก่อนดีกว่า เพราะไม่งั้นเราจะงงถ้ามันเกินไปเยอะ ทีนี้มาดูกันก่อนเลย มาเริ่มจาก voltooid ที่เป็น present กันค่ะ voltooid ที่เป็น present ใช้ hebben ในรูปที่เป็น present present ของ hebben คืออะไรล่ะ Ik heb, jij hebt นะคะ hij heeft, u heeft แล้ว wij hebben, jullie hebben, zij hebben นะคะ นี่คือรูปที่เป็น present มัน แล้วก็ไปบวกกับ voltooid deelwoord ซึ่งเราท่องมาแล้วนะคะ อย่างเช่นเราพูดไปแล้ว Ik heb gesproken, wij hebben gesproken อันนี้เรียกว่า voltooid tegenwoordige tijd คำว่า tegenwoordig แปลว่าตอนนี้ เวลานี้นะคะ แบบที่2นะคะ ไม่ใช่เป็นแค่2แบบที่มีนะ มีอีก แต่ว่าเอาเป็น2แบบก่อน แบบที่2เรียกว่า voltooid verleden tijd คนดัชหลายคนจะงงมากแล้วจะชอบสอนผิด คือจะเอา voltooid verleden tijd เนี่ยไปใช้เรียก voltooid tegenwoordige tijd ซึ่งจริงๆมันไม่เหมือนกัน มันเทียบกับภาษาอังกฤษได้ก็เป็น past perfect นะคะ past perfect ใช้ยังไง ใช้ hebben ผันเป็นรูปอดีตก่อน อดีตของ heb คืออะไร Ik had ใช่ไหมคะ Ik had, wij, zij, jullie hadden นะคะ พอเรารู้ดังนี้เราก็เอาพวกนี้แหละค่ะ ไปบวกเหมือนเดิมด้วย voltooid deelwoord ที่เราเรียนมาแล้ว Ik had gesproken, wij hadden gesproken แล้ว เมื่อไหร่ใช้ล่ะ มีตัวยากมาให้หนักใจกว่าเดิม คนที่จบ มาจากการสอบ MVV นะคะ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องรีบนะคะ เอาสำหรับคนที่สอบ A2 แล้ว ส่วนนี้เราจะเจอเมื่อเรายิ่งเรียนสูงขึ้นสูงขึ้นไป หลายครั้งเราจะบรรยายเรื่องในอดีต แต่ว่าในอดีตนั้นนะมันเกิดหลายๆเรื่อง หลายอย่างเรียงลำดับตามเวลากัน สมมุติเราเริ่มเล่าเรื่องอดีตของเราแล้ว เราก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่เรายังเด็กอยู่นะคะ พ่อแม่เราก็อยู่ที่ต่างจังหวัด แล้วหลังจากนั้น เกิดการเปรียบเทียบเวลาช่วงที่ต่างกันแต่อยู่ในอดีตเหมือนกันแล้ว เมื่อเราเจอแบบนี้ละค่ะ เราจะนำการใช้ สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตก่อน จะเป็น voltooid verleden tijd มันเกิดก่อนแล้วก็ต้องจบไปด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเกิดก่อนแล้วคาทิ้งไว้ มันจะเกิดก่อนและจบแล้ว แล้วสิ่งที่เกิดในอดีตแต่เกิดตามหลังจึงได้ตามมา ลองมาดูตัวอย่างกันดีกว่า พี่เล่าให้ฟัง ว่า เมื่อวานพอกินข้าวเสร็จ ไปรษณีย์ก็มาส่ง Nadat ik Nadat ik gegeten had, kwam de postbode aan mijn deur. มันยากนิดนึงเพราะว่าดันไปใช้คำเชื่อมที่ค่อนข้างยาก อันแน่นอนคนที่เรียน A2 อาจจะยังไม่เจอนะคะ voltooid verleden tijd. Nadat ik gegeten had kwam de postbode aan de deur นะคะ ก็คือ พอกินข้าวเสร็จกินเสร็จก่อน ไปรษณีย์ถึงมาที่บ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเล่าเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นนะคะ เราก็จะมีแบบเนี้ยมีสิ่งที่มันมีอ่ะมันเกิดเหมือนกันเลยมันเกิดในอดีตเรียบร้อยแต่หนึ่งมันเกิดก่อนแล้วอะ หรือเราบอกแบบว่า แปรงฟันเสร็จแล้ว ก็หิวอะกินต่ออ่ะการแปรงฟันที่เสร็จไปก่อน จะเป็น voltooid verleden tijd ใช้ had แล้วก็บวกกับช่องที่3นั้นนะคะก่อนแล้วสิ่งที่เกิดตามหลังมาคือการไปหาอะไรมากินอีกเนี่ยค่ะก็จะผันเป็นช่องที่2ปกติ เก็ตแล้วนะคะเป็นคำย่อๆของการทำความเข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าตกใจตอนแรกเราแยกให้ได้ก่อนนะคะมันสำคัญก่อนแค่ว่าเราจะไม่เผลอไปใช้ช่องที่2กับสิ่งที่ควรจะเป็นช่องที่3แต่ช่องที่3เนี่ยจะเป็น present หรือเป็น past เนี่ยนะคะให้ขึ้นอยู่กับว่าเรื่องที่เราเล่าถ้าเป็นสิ่งที่เวลานี้ได้จบแล้ว อย่าคิดเยอะใช้ present perfect ไปเลยนะคะใช้ voltooid tegenwoordige tijd เลยส่วนถ้าเป็นสิ่งที่ จบแล้วแต่จบในอดีตนู่นแล้วมีอย่างอื่นตามมานะคะต้องมีเรื่อง มีสองอย่างที่ตามกันมามีเรื่องราวต่อๆกันนะถ้ามันจบแล้วแล้วก็จบไปเลยเฉยๆเนี่ยแน่นอนเราก็จะไม่ใช้ voltooid verleden tijd สิคะเราจะใช้ voltooid tegenwoordige tijd ธรรมดานะคะหวังว่าจะเคลียร์ขึ้นนะคะสำหรับคนที่กำลังเรียนเรื่องนี้นะเพราะว่าเมื่อเราเรียนสูงขึ้นไปเรื่อยๆแน่นอนแล้วเราไม่ได้เรียนแค่แบบว่ารูปปัจจุบันรูปอดีตนะคะแล้วก็จะต้องเรียนการเปรียบเทียบสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตแล้วก็อยากจะเล่าอะไรที่มันแบบว่าได้ เรื่องมีความแบบเป๊ะทางเวลามากขึ้นนะคะ เราก็จะต้องเริ่มรู้จักจะครบอีก 10 นาทีแล้ว เอาแค่นี้สำหรับเรื่อง voltooid deelwoord นะคะ ใครมีคำถามเพิ่มมากกว่านี้ก็ติดต่อมาได้เลยจ้า สวัสดีค่ะ